กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมา พูดถึงนะครับมือถือ ไม่มีเสียงนะครับมือถือเสียงไม่ดังนะครับส่วนมากที่นายช่างจนเจอนะครับ จะเจอในตระกูล เจ สี่ เจ หก นะครับ เจ สี่ เจ หก เจ สี่ พัด เจ หก พัดนะครับที่นายช่างจนเจอประจำนะครับก็คือนะครับอยู่ดีๆเสียงไม่มาเลยนะครับอยู่ดีๆเสียงหายไปตั้งค่าเสียงก็แล้วทำอะไรก็แล้วก็ยังไม่ได้นะครับอ่ามันมีวิธีแก้อยู่นะครับสำหรับใครที่ใช้ เจ สี่ เจ หก นะครับ เจ สี่ พัด เจ หก พัดตระกูล J นะครับรุ่นใหม่ๆจะชอบเป็นนะครับแต่ที่นายช่างจนเจอจะเป็นตระกูล เจ สี่ เจ หก นะครับอ่า ทำอย่างไรนะครับเมื่อเราเจอ หรือเราประสบเหตุว่ามือถือของเรานะครับ ไม่มีเสียงนะครับเราเข้ามาที่ การตั้งค่าแล้วนะครับเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเพื่อนๆก็มา เช็คก่อนนะครับเสียงนะครับเสียง นะครับมาที่การเช็คระบบเสียงต่างๆนะครับก็ลอง เลื่อนดูนะครับว่ามันดังไหมนะครับดังหรือไม่ดังนะครับ ถ้าเลื่อนแล้วยังไม่ดังอีกนะครับเพื่อนๆลองสังเกตตัวนี้นะครับว่าเพื่อนๆได้เปิด โหมดปิดเสียงไว้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆถ้า ปิดไว้แบบนี้นะครับก็แสดงว่าไม่ใช่และเราไม่ได้เปิด เราไม่ได้เปิดโหมดปิดเสียงไว้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆทำสองอย่างนะครับทำอยู่สองอย่าง อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆรีสตาร์ทเครื่องใหม่หรือปิดเครื่องไปสัก ประมาณ หนึ่งนาทีนะครับปิดเครื่องหนึ่งนาทีปุ๊บแล้วเพื่อนๆเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนมากนะครับที่นายช่างจนเจอจะปิดเครื่อง ประมาณหนึ่งนาทีนะครับพอรอให้เครื่องเย็นสักนิดนึงนะครับแล้วเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ นะครับระบบเสียงก็จะมานั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ ตระกูล เจ สี่ เจ หก นะครับถ้าใครที่เจอการแบบนี้นะครับก็ปิดเครื่องนะครับหนึ่งนาทีแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับบางครั้งปิดเครื่องปุ๊บหรือรีเครื่องนะครับปิดปุ๊บเปิดปั๊บบางทีก็จะไม่มานะครับเราก็จะคิดว่ามือถือของเราพังแน่นอนนั่นเองนะครับปิดเครื่องไว้สักหนึ่งนาทีนะครับแล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะครับหรือไม่อยากปิดเครื่องนะครับนายช่างจนให้ลองทำแบบนี้ก่อนนะครับไปที่การตั้งค่านะครับมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆมารีเซ็ตนะครับ มาที่ระบบนะครับมาที่ รีเซ็ตนะครับรีเซ็ตรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับแล้วก็รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะครับห้ามรีเซ็ต ค่าโรงงานหรือรีเซ็ตโทรศัพท์นะครับห้ามเรียกคืนการตั้งค่าโรงงานเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้ข้อมูลหายนะครับนายช่างจนให้รีเซ็ตเฉพาะ ค่าเครือข่ายนะครับ อันที่หนึ่งรีเซ็ตค่าเครือข่ายซะก่อนนะครับ แล้วค่อยมารีเซ็ตค่าทั้งหมดนั่นเอง ห้ามรีเซ็ตค่าโรงงานหรือรีเซ็ตหรือลบข้อมูลต่างๆนะครับ ก็บางคนอาจจะทำวิธีนี้แล้วหายนะครับ ถ้าไม่หายให้เพื่อนๆปิดเครื่องไว้หนึ่งนาทีนะครับ รอให้เครื่องเย็นนิดนึงนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาก็ใช้งานได้แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นายช่างจนเจอกับ ลูกค้าของนายช่างจนเองนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่ใช้มือถือตระกูล เจ สี่ เจ หก นะครับ ส่วนมากจะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ การแก้ไขโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ